ผมก็เพิ่งทราบตะกี้นะครับเพิ่งได้รับเห็นจดหมายแล้วก็ได้ฟังว่าท่านลาออกก็ confirm ว่าท่านลาออกจริงนะครับตอนนี้ สิ่งที่กำลังคิดอยู่ก็ผมยังตอบแทนไม่ได้นะแต่คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรกับพรรคกับพรรคเพื่อไทยเพราะว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติของการเปลี่ยนแปลงในช่วงนึงซึ่ง ก็อยากอยากไปรับทราบข้อเท็จจริงจริงๆก่อนแต่ว่าถามว่าพรรคเพื่อไทยระส่ำระสายอะไรไหมก็ยังไม่ยังไม่มีอะไรนะครับผมคิดว่าภายในพรรคเพื่อไทยก็ปกติ นะครับ ภายในพรรคเพื่อไทยก็ปกติไม่มีปัญหาอะไรคิดว่าก็เป็นเรื่องธรรมดาในช่วงที่มีการปรับเปลี่ยน นะครับก็เอ่อก็จะมีบ้างแบบนี้กับทุกในทุกเหตุการณ์และทุกพรรคก็คิดว่าระยะเวลาผ่านไปอีกสักระยะหนึ่งได้รู้ว่าจริงๆปัญหาคืออะไรก็น่าจะค่อยๆ คลี่คลายได้ลงนะครับก็อยากจะเจอท่านอีกครั้งก็ยังสงสัยอยู่
อืม ครับ
ผมเมื่อกี้ผมเห็นจดหมายก็ไม่แน่ใจว่าใช่หรือไม่ใช่ยังไม่ได้เคยคุยกันและไม่เคยมีวี่แวว
อา แล้วงี้มันจะทำให้งานในเรื่องของ อ่า การต่างประเทศเนี่ยจะสะดุดอะไรลงไหมครับ
ก็ไม่สะดุดหรอกครับเพราะว่าผมว่ามันก็มีรองนายกต่างๆที่เกี่ยวข้อง
ครับ อือฮึ
หรือไม่งั้นตัวท่านนายกเองก็บริหารทั้งหมดอยู่แล้ว
ครับ
ก็สามารถเลือกคนที่ มีศักยภาพมีความสามารถช่วยกันบริหารเพราะว่าเราบริหารด้วยคณะกรรมการรัฐบาลร่วม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น ไม่คิดว่ามีปัญหาอะไร